ตรงนี้ค่ะสวยมาก เรามาถึงตรงนี้กันได้ก็นะ ถือว่าพวกเราเต็มที่ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับเมื่อกี้เห็นจากเส้นทางที่เราปั่นมา พอมาถึงจุดที่ตรงเขาก็เลยเติมตรงตรงเนินนะเนินเนินเขาปั่นขึ้นมาโอ้โหดูจากระยะทางได้ประมาณ สามสี่โลได้แล้วชันมากฮะ
มีอุโมงค์ต้นไม้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วตอนขึ้นเขาได้หายใจไหมคะ อย่างที่เราทำกันไป
เข้าออกลึกๆ
ออกลึก
<laughs> เข้าลึกๆ ออกยาวๆนะคะช่วยให้ไม่ค่อยเหนื่อยมากนะ
ออกลึกๆออกยาวๆใช่ครับ ในฐานะเจ้าบ้าน พี่กิมปั่นกับพวกเรา Bike Finder เป็นไง
ก็เริ่มจากเมื่อวานนี้เลยไปภูทับเบิก บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำ โดนฝนโดนหมอก โดนแดดบ้าง ก็แรกๆก็คิดว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจนะ แต่สุดท้ายก็รู้สึกว่ามันก็สนุกนะ เพราะว่าเราปกติแล้วคนปั่นจักรยานใครจะไปปั่นตากฝน แต่ว่าเราก็ปั่น แต่มันก็รู้สึกว่ามันสนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
มันเปียก มันเหนื่อย มันล้า แต่มันก็สดชื่น ได้แลกกันมา
คุณแฟด
ครับ
ได้ข่าวว่าคือก่อนหน้านี้ก็ได้ปั่นมาบ้าง
โอ้เด็กๆเลยครับ
ไม่ เด็กๆใช่ไหม
สมัยเด็กๆเลยสามล้อ
พอ กลับมาร่วมปั่นกับ Bike Finder
สามล้อเลยเหรอครับไม่ใช่
สี่ล้ออะไรอย่างเงี้ย
สี่แล้ว
อ๋อ
พอกลับมาร่วมปั่นกับ Bike Finder รู้สึกเป็นไงครับ
สุดยอดครับเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ที่ไม่สามารถหาได้ตอนขับรถ
ครับ
นะฮะอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วก็ตอนขับเนี่ยถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ก็เร็วไปแต่จักรยานเนี่ยเวลาปั่นปุ๊บมันได้ซึมซับนะบรรยากาศธรรมชาติกลิ่นอายของป่าไม้
ครับ
ลมเย็นๆอะไรเงี้ยซึ่งมันหาจากกิจกรรมอื่นไม่ได้
ครับ อยากกลับมาปั่นอีก กลับอยากกลับมาปั่นอีกก็กลับมาเลยฮะ เดี๋ยว ไว้ครั้งหน้าที่เรามาเยือนเพชรบูรณ์เดี๋ยวเราจะมาร่วมปั่นกันอีกรอบหนึ่ง
อ่า
นะ
เยี่ยมเลยครับยินดี
ครับผม สำหรับใครนะครับที่อยากมาร่วมปั่นจักรยานกับ Bike Finder นะครับผมทำง่ายๆครับ เพียงแค่ส่งรูปถ่ายครับ พร้อมจักรยานและสถานที่ที่อยากไปนะครับ มาที่ bikefinder สามหกศูนย์ at hotmail dot com ครับผม และติดตามข่าวสารของพวกเรา Bike Finder ได้ทาง Facebook ครับ Bike Finder at Friend ครับ และทริปดีๆ อย่างนี้นะครับ จะมีไม่ได้เลยถ้าขาดผู้สนับสนุนผู้ใจดีอย่าง Trek และ Pro Bike ครับผม สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง ห้า คนนะครับ เดี๋ยวขอไปปั่นจักรยานซึมซับธรรมชาติตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งแล้วไงเดี๋ยวกลับกรุงเทพกันแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เย้
อยากไปอยู่ใกล้ๆเธอ อยากไปยืนข้างๆกาย ทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จัก อยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่ แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เปิดใจแล้วให้โอกาสฉัน สักที อยู่ข้างๆเธอ อยู่ตรงนี้ อยากจะอยู่ข้างๆเธอ